หาเงินจากแอปหาเงินฟรี สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แค่แอปเดียว มีวิธีทำยังไง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผม ANC Studio ครับ ช่องผมเป็นช่องเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ แอปหาเงินฟรี เว็บหาเงินฟรี ผมจะส่งวิดีโอใหม่ๆไปให้เพื่อนๆดูทุกๆวัน ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาทแค่แอปเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผมนะ ก็วันนี้เราก็อยู่ในแอปที่มีชื่อว่า clipclaps ครับ อ่า ก็เป็นแอปที่ผมได้รีวิวมาหลายตอนมากๆแล้วทั้งวิธีทำแล้วก็วิธีการหากล่องสมบัติต่างๆ เทคนิคต่างๆเนาะ ก็วันนี้ก็มีบิลอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ถอนเข้ามาแล้วก็ผมได้ทำเงินจากแอปนี้ไปแล้ว สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมนะคร่าวๆแล้วกันเนาะ วันนี้มีบิลเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานการ การถอนเงินก็คือว่าเงินที่เข้ามาในวันนี้คือวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนเมษายนนะครับผม อ่า ก็มีบิลเข้ามาสองบิลด้วยกัน ก็บิลละ เก้าจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์นะครับผมนะ ก็รวมทั้งหมดเป็นเงินไทยนะ ก็ประมาณ หกร้อยสามสิบเจ็ด บาทด้วยกันนั่นเองเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะว่าแอปตรงนี้นะผมได้ทำไปเท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็คือเป็นบิลที่อยู่ในอีเมลนะครับผม อ่า ก็ดูได้นะ ก็มีสองบิล แล้วก็สวัสดีค่ะคุณนววีสาระ อา ตามนี้เลยนะ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด เมษายนชัดเจนนะครับผม สองพันยี่สิบ เมษายนนะ อีกบิลหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผม อ่า เหมือนเดิมเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในแอปกันเลยนะครับ ก็แอปของ clipclaps นี้มันก็อัปเดตไปหลายอย่างเลยทีเดียวนะ หลังจากที่ผมไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่เกี่ยวกับแอปนี้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตแล้วก็จะมาบอกเทคนิค ท้ายๆคลิปนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะที่ทำที่ทำให้ผมได้ประมาณนี้ และมีเพื่อนๆของผมอีกนะที่ทำได้มากกว่าผมก็คือได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ก็คือ ห้าร้อย ดอลลาร์จากแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า clipclaps นี้เหมือนกันนะครับผมนะ ก็หลักๆเลยนะครับในการที่เราจะหาเงินจากแอปนี้นะครับ ก็คือว่าอย่างแรกเลยก็คือเราก็ต้องไปดูวิดีโอนะ เหมือนวิดีโอตรงนี้ที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้นะ ในวิดีโอนี้อันนี้ก็คือเป็นของคนไทยเราหรือเปล่าที่เขาเปิดมานะ เป็นวิดีโอแกล้งทุกคนนะ มันสามารถที่จะคลายเครียดได้ดูดิ เราก็มาดูวิดีโอพวกนี้แหละนะ แล้วก็พอเราดูวิดีโอเราก็จะได้กล่องสมบัติตรงนี้เนาะ โอเค ก่อนที่ผมจะไปสอนผมลืมเลยนะ เราไปดูหลักฐานการถอนเงินที่ผมเคยเบิกมาก่อนดีกว่านะครับผม อ่า นี่เลยทุกคนเห็นไหม หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสองห้า ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเท่ากับเป็นเงินไทยนะก็คือ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมอ่าผมก็ถอนมาหลายบิลมากเลยทุกคนเห็นไหม ผมถอนครั้งละ สิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มันก็จะเก็บค่าธรรมเนียมไปคือประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์ด้วยกันก็ประมาณ เจ็ดจุดห้า บาทนะ เพราะว่า ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ประมาณ สิบห้า บาทด้วยกันนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเลยกันเลยเนาะ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เล่นแอปตัวนี้ ผมก็จะแปะลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ก็ไปกดลิงก์ได้เลยเพื่อการสมัครแอปตัวนี้นะครับผม พอคุณนะครับผมนะกดดาวน์โหลดแอปเสร็จนะ สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือให้มาที่อย่างแรกเลยคือเขาจะให้เราดูวิดีโอก่อนนะครับทุกคน พอเราดูวิดีโอนะได้กล่องสมบัติหนึ่งใบนะอ่ามันก็จะเพิ่มเป็นตรงนี้นะครับนะครับเราก็มากดที่คำว่า reward นะครับผม หลังจากที่กดที่ reward เราก็ต้องมาที่เมนูคำว่า redeem ตรงนี้ เห็นไหม redeem ตรงนี้นะ กดที่ redeem ไปเลย และใส่รหัสแนะนำที่อยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่สิใส่รหัสแนะนำตรงนี้นะครับทุกคนนะ อ่า อันนี้ก็ use เอ็น เค ที เอช ไม่รู้ของใครนะตรงนี้นะ ก็มาใส่รหัสแนะนำแปดตัวด้วยกันนะครับผม โอเคครับผมนะ ก็รหัสแนะนำของผมก็จะอยู่ทางขวามือตรงนี้นะ ก็คือ เจ็ด เจ็ด ดับเบิลยู อี สาม ดี หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด ดับเบิลยู อี สาม ดี หนึ่ง สี่ นะครับ ก็ใส่ไปคุณจะได้รับอะไร คุณจะได้รับเงินที่เป็นดอลลาร์ตรงนี้ที่เป็นสีเขียว หนึ่ง ดอลลาร์ฟรีๆเลยเท่านั้น และและหลังจากนั้นคุณต้องไปสะสมนะครับ ก็คือว่า เก้า ดอลลาร์ถึงจะถอนเงินได้ขั้นต่ำ สิบ ดอลลาร์นะครับผมนะ เพราะว่าถอนเงินได้ขั้นต่ำก็คือ สิบ ดอลลาร์ด้วยกันนะครับผม แล้วก็สูงสุดก็คือ ห้าสิบ ดอลลาร์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าวิธีการที่เราจะได้ถอนเงินที่เป็นสีเขียวตรงนี้ แล้วก็สีทองตรงนี้มาจากไหน ก็คือมาจากการที่เราได้รับกล่องสมบัติตรงนี้เลยนะ นี่เลยทุกคนกล่องสมบัติมันจะมี สาม อัน แล้วก็มีอีกนะตรงนี้นะครับอ่ากล่องแรกนะครับผมนะที่เป็นสีทองก็คือเป็นไอสีสีสีแดงก็คือให้เราไปแนะนำเพื่อนแล้วก็ตรง special ตรงนี้นะ ซึ่งกิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมของ clipclaps ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำทีนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมทำก็คือตรงนี้เลยทุกคนนะ ก็คือกล่องสีเขียวตรงนี้คือเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เราแชร์ลิงก์ของเราแล้วก็ให้เพื่อนของเราใส่โค้ดของเรา เพื่อนของเราจะได้หนึ่งดอลลาร์ก็คือประมาณ สามสิบสอง บาทนะ ส่วนเราจะได้เป็นกล่องแค่กล่องเดียวเองนะอ่าก็ดูดิ ถ้าใครไม่ใส่นะก็อดได้หนึ่งดอลลาร์แต่ถ้าใครใส่ก็จะได้เงินหนึ่งดอลลาร์ฟรีๆเลยประมาณ สามสิบสอง บาท แค่สมัครก็ได้แล้วสิบ สามสิบสอง บาทนะ ก็ดูเอาเองว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันเนาะ โอเค ส่วนกล่องต่อมาคือกล่องที่เป็นสีทองแล้วก็ที่เป็นสีเทานะครับ กล่องที่เป็นสีทองแล้วก็ที่เป็นสีเทาคือมาจากการที่เราไปดูวิดีโอ เหมือนที่ผมดูเมื่อกี้เลยนะ มันก็จะมีไทม์ไลน์ข้างล่างนี้นะ มันก็จะมาถึงตรงนี้ จะมีเวลานับถอยหลังตรงนี้เห็นไหมอ่าพอนับถอยหลังเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับเงินที่เป็นดอลลาร์นะครับผมอ่าส่วนต่อมาครับที่ผมจะให้คนทุกคนได้ทำแล้วก็ได้ดูคือมา copy ตรงนี้นะเห็นไหม clipclaps เจ็ดศูนย์ แปด สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ ห้า ห้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นอยู่นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่น clipclaps อยู่นะ ผมขอฝากด้วยแล้วกันเนาะเจ็ด ศูนย์ แปด สอง หก ศูนย์ สี่ ห้า ห้าสำหรับใครที่มีของตัวเองนะตรงนี้นะ แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ เดี๋ยวผมจะไป add เป็นเพื่อนที่ follow ตรงนี้นะครับทุกคนอ่ะผมจะไป follow ทุกคนเลยนะ เหมือนอันนี้คือผมไป follow แล้วนะ มีคนไทยด้วยมีคนต่างประเทศด้วยนะ ก็ฝากของผมด้วยแล้วก็มา follow ของผมด้วยแล้วกันนะอ่าเหมือนนี้ผมก็ follow ไปนะครับทุกคนอ่าผมก็ follow ไปนะอ่าแล้วก็จากนั้นก็ให้อ่ามาที่ตรงนี้นะคำว่า my ตรงนี้หรือเปล่าอ่า add เพื่อนตรงไหนอ่านี่ไง following นะก็คือกดตรงนี้แล้วก็ให้เรานะครับผมมาที่มันไม่มีหรอเดี๋ยวสักครู่นะทุกคนนะ my friend อ่า my friend แล้วก็มาที่คำว่า add friend นะครับทุกคนแล้วก็ใส่โค้ดนะครับผมอ่าใส่โค้ดนะแล้วแม่ก็อ่าเอานี่เลยนะแคปจอแล้วก็สแกนของผมได้เลยนะ หรือใส่โค้ดก็ได้นะ อันนี้คือสแกนนะครับทุกคนนะสแกนก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ผมสแกนนะโอเคแล้วแม่ก็ใส่ ไอ ดี ตรงนี้คือใส่โค้ดของผมได้เลยนะ พอใส่โค้ดเสร็จก็ add เป็นเพื่อนได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไป add เพื่อนของเราเหมือนกันอ่าเดี๋ยวผมขอดูว่าใคร add หรือเปล่าอ่ามีคน add ด้วย ผมกดเลยนะตอนนี้นะ แล้วก็เสร็จสิ้นนะ อ่า ตามนั้นเลยนะ ก็ฝากด้วยนะครับผมนะ โอเค ต่อมานะครับทุกคนนะก็มาที่เกมนะครับทุกคนนะ เกมตอนนี้มันมีเกมเข้ามาอยู่อีกหนึ่งเกมก็คือเกมที่มีชื่อว่า Texas Hold'em นะ เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะทุกคนนะ แต่ว่าที่ผมเล่นบ่อยก็คือเป็นเกมตกปลาอย่างที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้แล้วก็ทุกๆ ครั้งในคลิปเลยแล้วกันนะ ก็เกมนี้ครับผมก็เลี้ยงปลาตอนนี้ปลาของผมที่สามารถขายได้ที่เป็นดอลลาร์มีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็คือมาที่คำว่า shop แล้วก็มาที่คำว่า sell นะครับทุกคน ซึ่งมันจะมีเห็นไหมนี่ทุกคนเลยเห็นไหมอ่ามีปลาใหม่ที่สามารถขายได้ที่เป็นเงินดอลลาร์ที่เป็นสีเขียวนะครับทุกคนนะ แล้วก็ข้างล่างนี้คือเป็นปลาที่เป็นสีทองนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด ศูนย์จุดห้าห้า ดอลลาร์ ก็คือสามารถขายได้ประมาณ สิบห้า บาทนะครับทุกคนนะอ่าโอเคครับก็เราก็มาที่ตรงนี้แล้วก็เราก็ให้อาหารไปแก่ปลาของเราเพื่อจะให้ปลาของเราเติบโต พอปลาของเราเติบโตเป็นเลเวลขึ้น ก็คือเลเวลมากขึ้นนะเราก็สามารถที่จะขายปลาของเราได้ ที่เป็นเงินที่เป็น coin ก็ได้เหมือนกัน หรือเงินที่เป็นดอลลาร์ได้เหมือนกันเนาะอ่า ตอนนี้ผมก็ได้รับ coin ที่เป็นสีเหลือง แล้วก็ได้รับที่เป็นเพชรด้วยทุกคนนะเอ้ยไม่ใช่เป็นไข่มุกนะสำหรับใครนะครับที่เพิ่งดูเป็นครั้งแรกนะก็ฝากกดไลค์เอ้ยไม่ใช่ฝากอ่าลิงก์ข้างล่างด้วยนะครับผมนะก็ไปสมัครกันได้นะครับผมนะอ่าซึ่งผมนะที่ได้รับมาทั้งหมดนะส่วนใหญ่ผมได้รับจากการที่ผมแนะนำเพื่อนนะครับทุกคนนะอ่าผมแนะนำเพื่อนนะครับที่ได้มาทั้งหมดนะ แล้วก็ผมก็ขายปลาด้วยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ผมไปเล่นเกมด้วยนั่นเองเนาะอ่าก็แต่ว่าหลักๆนะครับที่ผมได้กล่องเยอะๆก็คือจากการที่ผมแนะนำเพื่อนนั่นเองเนาะ ก็ใครที่แนะนำได้เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะได้เงินเยอะนั่นเองเนาะก็ง่ายๆก็ประมาณนั้นแหละแหละครับผมอ่ะก็สำหรับใครที่เล่นแอปตัวนี้อยู่นะ ผมก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะอ่ะอย่าลืมนะครับผมมา add ของผมนะ add เพื่อนผมด้วยนะ เจ็ดศูนย์แปดสองสี่หกศูนย์สี่ห้าห้า นะครับผมนะ ใครที่มีของตัวเองก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะไป add ด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมเม้นของตัวเองด้วยที่เป็นตรงนี้นะ clipclaps ไอคลิปโค้ดตรงนี้นะ เจ็ดศูนย์แปดสองสี่หกศูนย์สี่ห้าห้า นะครับผมนะ อย่าลืมมา add ผมด้วยเดี๋ยวผมจะไป add ของคุณด้วยนะครับผมนะ มันเป็นอะไรยังไง เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับอ่ากิจกรรมเพราะว่าเดี๋ยวผมอยากที่อัปโหลดนะครับอ่าผมจะดูว่าถ้าเรามีเพื่อนเท่าไหร่ถึงเราจะได้อ่าอัปโหลดคลิปเหมือนเหมือนตรงนี้เพราะว่ามีคนไทยด้วยเหมือนคนนี้ก็คือ ชื่อน่าเป็นชื่อของคนไทยคนนี้ แต่ไม่รู้ว่าคนไทยหรือเปล่า เขามี follow อยู่ประมาณ สี่พันสามสิบหก สามสิบเก้า คนนะครับทุกคนแล้วก็อ่าเขาติดตามแค่ ห้าร้อย กว่าคนเองนะครับ แล้วเขาก็สามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอลง clipclaps ด้วย ซึ่งวิธีนี้สามารถที่จะทำเงินได้เหมือนกันจากแอปที่มีชื่อว่า clipclaps เหมือนกันเนาะโอเคครับทุกคนนะก็ทำวิดีโอเป็นมากแล้วนะผมนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการหาเงินเกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะบอกกันได้เนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะผมก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะใครที่อยากดูวิดีโอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคการหาเงินออนไลน์ก็สามารถที่จะไปดูได้ในช่องของ ANC Studio แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ากดกระดิ่งไว้ด้วยเพราะว่าจะมีการแจ้งเตือนเข้ามาใหม่เมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนั่นเองเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ